ฮอยคนนิจิวะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูวัดร้างบนเขานะคะอำเภอมิยามะจังหวัดฟุกุโอกะค่ะ
ไปเด้อ โอ้ สวยมากเลย สวัสดีจ้า เดี๋ยวพาขึ้นเขานะ เขาทางลับๆนะ เพราะว่าเราเล่นเล่นสนามเด็ก เสร็จละ เดินขึ้นเขา ทางลี้ลับ
เอ้ามีอันนี้ด้วยวะอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไหนอะ
เนี่ย
เฮ้ย เออ เป็นบ้านคนเนาะ
เหรอใช่เหรอพี่กุ๊ก
ไม่ ไม่ใช่เป็นบ้านคนเหมือนแบบเป็นอะไรไม่รู้เนาะ
เป็นวัดไหม
ไม่รู้อะ
เอ๊ะเป็นอะไรวะ เอ๊ะมีอะไร
เสียงน้ำนะ มีหมีไหมวะ
เออเป็นที่คลองไหมพี่กุ๊กน้ำที่มันไหลไหม ข้างล่างก็เป็นน้ำหรือยังไงพี่กุ๊ก
ได้ยินเสียงน้ำไหม
เหมือนบ้านคน
รางรถไฟ ไม่ ไม่ น่าจะเป็นบ้านคนมึง
ทางรถไฟ
ติดติดเขา หน่อยนี่อะไรวะ ไอ้นี่เป็นหอไหม เป็นแบบดูที่ดูวิวเนาะ
น่าจะ
วิวพอยต์กล้าขึ้นไหม กล้าไหมหน่อย
มันทำไมสีแดงน่ากลัวจัง
ขึ้นไปดูนะ
ขึ้นไป
ไป
ขึ้นไปเลย
ไป
หน่วยกล้าตายอยู่โตอยู่ เออเป็นวิวเนาะ
แต่ไม่สูงมากหรอวะ เราได้ระวังนะ
เออเธอรอดเขาได้นะอย่าระวังอย่า
อ่าอ่า เราได้ระวังครับ
ใจวิววิวว่ามาอยู่ตรงนี้
เออ เออกลัว
มันมันเป็นเอียงไป
เออเออ
อยู่ที่ไปข้างล่างเลยกูฉันวิว
เดินช้าๆเลย เดินช้าๆหน่อย
ฉันรู้สึกว่าฉันวิววิว
รอข้างล่าง รอข้างล่าง น้องหน่อยรออยู่ข้างล่างไม่ต้องกลัวหรอก ไปลงดีกว่าเนาะ ลงดีกว่าครับ ช้าๆนะ ช้าๆครับ คนเก่ง ช้าๆ
พี่พูดไปเป็นวัดระฆังด้วยเหรอ
มาทางไหน
วัดระฆังไหมที่เกาะเกร็ดเขาเรียกวัดระฆังปะ
อ๋อ เออ เกาะเกร็ดยังไม่เคยไป
ที่มันขึ้นไปขึ้นเขาบอกว่าถ้าใครขึ้นได้คนนั้นมีบุญวาสนา
นะ ขึ้นได้ยัง
เคยพาแม่ไปแล้วเลยขึ้นไม่ถึง
อืม มัน มันเดินใช่ไหม
เอ้ยไม่ไม่เดินสิมันขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างงี้พี่กุ้งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเราเป็นหรือกลัวไงแต่แต่พี่ชายเขาตอนนั้นพาแม่แม่ญี่ปุ่นมาพี่ชายเขาขึ้นถึงจุดหยุดเลยนะ
อ่า พี่ชายเขาก็มาด้วยเหรอ
ไปช่วง มาตอนนั้นพาเขามาเที่ยว
เออ ดีว่ะ
แล้วแล้วแล้วตะโยงเฉยไม่มีบุญไม่ได้ขึ้นใส่กางเกงขาสั้นไปเขาไม่เข้าวัดเขาไม่เข้าวัด
เขาไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่มีให้ยืมเหรอข้างหน้าวัด
ไม่มี
นั่นแปลว่าเขาไม่มีบุญ
ไม่มี แต่พี่ชายก็เดินมันเป็นอย่างนี้นะนี่ถ้าใครเป็นเป็นหัวใจที่ไม่ดีอย่างเช่นอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้เดินต้องเดินขึ้นอย่างนี้นะแล้วลงมาจะคิดว่าจะลงได้หรือเรารู้สึกคนที่คนที่กลัว คือขึ้นได้ประมาณเกินครึ่งอยู่นะแต่ว่าขึ้นไปไปกลัวลงมา อ้าวเพื่อนมา
เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว
เสียงมาแล้ว เสียงเดิมไหม วันนี้มาเดินป่านะ เดินป่าสนามเด็กเล่นเป็น เป็นวัดร้างใกล้สถานีในอำเภอมิยามะ นะ มียุง
มามาเลยนะรถไฟ
เออ ใช่ไหม เออ ไป ตกใจหมด นึกว่าเซ็นเซอร์บอกมีคนลุกลุกลาม เจอแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ